ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับสำหรับกรณีของหญิงออนดวงพรไชยารุ่งยศภรรยาของตั้มวิชญะจารุจินดาลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างดวงดาวจารุจินดากับการปะทะเดือดกับสาว แอล จี บี ที คิว เดือดถึงขั้นมีการปารองเท้าใส่หัวกันโดยหญิงออนระเบิดอารมณ์เดือดตะโกนสวนกลับไปว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครและคำคำนี้ก็ทำให้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากล่าสุดครับทางตั้มวิชญะลูกชายคนโตของดวงดาวจารุจินดาสามีของหญิงออนออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังเรื่องราวมันเริ่มบานปลายไปกระทบถึงคุณแม่ โดยตั้มวิชญะบอกนะครับว่าถ้าใครรู้จักผมดีเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรผมไม่ค่อยจะออกมาพูดใครจะว่าอะไรผมผมไม่ดีอย่างโน้นผมไม่ดีอย่างนี้ผมก็ปล่อยเขาไปเพราะคนทำอะไรย่อมรู้อยู่แก่ใจที่ผ่านมาเราก็มีเกเรบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นแต่เรื่องมันผ่านไปหลายปีแล้วทุกวันนี้ผมก็โตขึ้นทำงานด้วยเป็นหัวหน้าครอบครัวแต่วันนี้ที่ผมต้องออกมาพูดเพราะเรื่องมันเริ่มบานปลายไปถึงคุณแม่ซึ่งเราฟังเสียงแม่เราก็รู้แต่แม่เนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยได้แต่เป็นห่วงเราซะมากกว่า ตั้มบอกอีกนะครับว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของคนในครอบครัวที่ทุกคนจับตามองเกี่ยวกับเรื่องของออนซึ่งตัวผมคงไม่ขอพูดอะไรมากเพราะมันเป็นเรื่องให้การในชั้นศาลเกี่ยวกับทนายไปแล้ว
ซึ่งผมอันคิดเองในมุมผมนะคุณแม่อาจจะไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรหรือแบบอาจจะเก็บไว้ในใจแต่ไม่ได้พูดอะไรกับผมเลยนะครับก็คือผมกลัวว่าคุณแม่เนี่ยจะไม่สบายใจและช่องทางนั้นเป็นช่องทางที่คุณแม่เนี่ยมีความสุขมากๆกับการทำธุรกิจออนไลน์เนาะโดยเฉพาะตอนหลังคุณแม่มาไลฟ์สดแบบจริงจังนะครับก็มีความ happy กับการขายของได้พูดคุย เอฟซี
มันเหมือนเรามีคุณค่าเนาะอืม
ใช่เหมือนคนอายุเจ็ดสิบสามมันมีคุณค่าบางคนเนี่ย ดูคุณแม่ผมตั้งแต่ประถมปัจจุบันนี้ก็มหาลัยแล้วนะครับบางคนมหาลัยแล้วมีครอบครัวแล้วบางคนแบบไม่รู้จักแม่ผมเลยแต่ก็ได้มารู้จักจากทาง TikTok นะครับ
เด็กรุ่นใหม่ๆนะ
เอ้ยจากจากทางทุกช่องทางนะครับก็เลยทำให้
อืม
เอ่อแม่ผมเนี่ยมีความสุขมากตรงนี้ผมก็เลยอยากจะฝากถึงว่าเออแบบ ถ้าอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวผมหรือครอบครัวผมเนี่ยได้ก้าวล่วงทำให้เกิดความขุ่นเคืองกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนอันนี้ผมต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งใจเลยส่วนส่วนในส่วนของคุณออนนะครับผมก็คงไม่ได้ไปกล่าวถึงอะไรมากแต่ก็อยากจะพูดแค่ว่านะครับทุกเรื่อง คุณออนเนี่ยก็เล่าให้ฟังหมดนะครับว่าเธอจะไปไหนทำอะไรนู่นนั่นนี่ด้วยกลุ่มเพื่อนด้วยสังคมที่ที่โตขึ้นเนาะก็มีเพื่อนมากขึ้นนะครับแต่ว่าเอ่อทุกเรื่องเนี่ยเราคุยกันหมดนะครับผมผมรู้เรื่องหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อไม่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 ต้องกังวลใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวผม นะครับแต่สิ่งที่เอ่อ อยากจะขอโทษก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการทำให้ทุกคนที่ไม่สบายใจแต่ผมก็คงไม่ไม่ไปไปพูดอะไรถึงเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราก็ ดำเนินหน้าที่ของเราเนอะพอข่าวที่มันเอามาต่อกันแล้วมันมันทำเออมันก็เลยทำให้คุณแม่แบบค่อนข้างไม่สบายใจในหลายเรื่องผมก็เลยต้องต้องมาไลฟ์
ผิดประเด็นไป
ในวันนี้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกะว่าแบบเฮ้ยจะหยุดไลฟ์ไปสักพักเลยล่ะแต่พี่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้พี่เรา เรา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 ไม่ไลฟ์เราก็เหมือนเราหนี นะครับผมอ่ะทีนี้ก็เป็นเรื่องพูดเรื่องคุณแม่ไปแล้วพูดเรื่องครอบครัวไปแล้วทีเนี้ยขอพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับก็คือตอนเนี้ยมันมีการเอาข่าวของผมมาเนาะเมื่อ
อืม
แบบสิบกว่าปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ก่อนสมัย ช่วงคบคุณออนใหม่ๆเลย
อืม
ประมาณสิบกว่าปีซึ่งผมก็มีปัญหากับต้องบอกว่าเอ่อ คนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง
อืม
ผมก็ยอมรับนะผมสมัยก่อนผมก็แบดบอยไม่ได้ทำตัวดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีเกเรไปบ้างเพราะตอนนั้นมันก็ยังวัยรุ่นอยู่นะครับ
เออ
คือต้องบอกว่าคอนโดเป็นคอนโดผม
ครับ
นะครับตอนที่ตอนที่ตอนที่มีมีมีเลิกกันอ่ะ
อืม
ผมก็กลัวเขาจะลำบากเพราะก็เลยให้เขาอยู่ไปก่อนสองสามเดือน
อืม อืม
แล้วเขาก็ค่อยย้ายออกไปผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ไล่ไม่ได้อะไรเขาแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกอยู่ดีๆคุณมี
ครับ
เอ่อคุณมีเลิกกับแฟนแล้วแล้วคุณจะไปอยู่บ้านแฟนเก่าอ่ะถูกไหมเออแต่ผมมาเป็นคนหอบข้าวของไปเองนี่ช่วยผมจำได้ไหมผมแบกกระเป๋าออกไปยกทีวีมาเครื่องนึงอ่ะ
ไม่ได้ดิอืม ผมเป็นคนไปซื้อเครื่องนอนให้กับภรรยาผม
ไปซื้อไปไปยืมทีวีไปยืมทีวีบ้านพี่ติ
อ่าใช่ที่ลงทาวน์อินทาวน์
เออแล้วก็ไปแล้วก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆอยู่ผมอะสมัยก่อนแล้วอยู่สามเดือนเมื่อสัญญาห้องมันสามเดือนไง
ใช่ใช่ ใช่ผมเป็นคนไปซื้อเครื่องผมผมเป็นคนไปซื้อเครื่องนอนให้เนี่ยเรื่องจริงเหมือนกัน
อันนี้คือเรื่องนี้นะครับ นะครับเช่าเช่าเช่าครับใช่ครับเช่าแต่หมายถึงว่าเออเช่าในชื่อผมอ่าเช่าในชื่อผมนะครับผมนะซึ่งผมก็ไปอยู่คอนโดนั้นอีกแป๊บเดียวจนมันหมดสัญญาแล้วผมก็ออกเหมือนกันผมก็ย้ายออกเพราะว่าสัญญามันปีนึงนะครับ
อืม อืม อืม
อ่าพอพอ เอ่อคุณบาร์บี้แสดงว่าคบซ้อนจริงเหรอคะเอาละเรื่องเริ่มเข้มข้นเลยพี่
ขอบคุณ เออ
คือต้องบอกอย่างนี้ ผมเนี่ย
ไม่ได้ ไม่รู้ว่าคบกันหรือเปล่า
อาทิตย์เดียวอ่ะ เลิกกันอาทิตย์เดียวอ่ะ
เป็นมีคนใหม่
มีมีใหม่เลยมันไวไฟไงเราไวไฟไง
อืม อืม
แต่ช่วงเวลามันก็แบบจะคือผมมาบอกว่าเออห่างกันเถอะนะนู่นนั่นนี่เนี่ยมันก็เป็นช่วงไอ้คำว่าห่างกันนี่แหละ
ใช่ทีนี้มันก็เลยมาตีความว่ามันยังไงกันล่ะ
เออมันก็ไปมีเออมัน ใช่ อาจจะยังไม่เคลียร์เอาเป็นว่า ด้วยความเคารพครับผมผมเคยพูดไปแล้วเมื่อสิบปีที่แล้วว่าผมผิดเอง
อืม
ความผิดทุกอย่างลงที่ผมเลยผมเป็นคนไม่ดีแหละผมนู่นนั่นนี่ผมอาจจะทำให้เขาเสียใจเสียความรู้สึกเกเรทำให้นู่นนั่นนี่ทุกทั้งผู้หญิงทั้งสองคนเสียใจโอ้หมดแหละแต่ผมแค่บอกเลยว่า
เกเรบ้างเอ้ยอืม
ผมไม่เคยทำตัวไม่ดีเรื่องตบตีไม่มีนะครับแล้วก็เรื่อง
ไม่เคยไปทำร้ายใครเขา
เรื่องการดูแลผมก็ดูแลทุกอย่างเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะพึงดูแลผู้หญิงได้
ตอนที่เรามีกำลังดูแลด้วยเนาะ
นะครับอ่า นะครับอันนี้ต้องต้องต้องกลับด้วยความเคารพจริงๆนะครับอ่าถามได้นะครับนะสำหรับเรื่องของคุณออนนะครับผมก็ไม่ไม่ขอตอบอะไรมากนะคือตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอยู่ในขั้นตอนของ
อืม มันเป็นเรื่องของกฎหมายอันนั้นปล่อยว่าไปเรื่องใครผิดถูกอันนั้นว่าไปครับแต่ว่าเรามาเคลียร์กันในเรื่องของความไม่สบายใจคำพูดบางอย่างนะครับแล้วเราก็อยากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เลยด้วย
ของกฎหมายแล้ว นะครับผม อ่าแต่ อ่าครับผมก็ ก็เบื้องต้นนะครับผมก็คือต้องต้องกราบขอโทษนะครับถ้าเอ่อทางทางผมแล้วก็ครอบครัวเนี่ยแล้วก็เพื่อนของผมเนี่ยโดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยนะครับเขาได้เอ่อมีอารมณ์โมโหจากการทะเลาะด่าทอกันเนาะก็เลยพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องกับเอ่อเพศที่สามนะครับทำให้
อาจจะไปทำให้ไม่สบายใจหรือก้าวล่วง อืม
เกิดความไม่สบายใจหรือไปก้าวล่วงทำให้เขาไม่สบายใจรวมทั้งตัวผมเองแล้วก็ครอบครัวผมแล้วก็เพื่อนของผมที่พูดคำนั้นออกไปเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจมากๆอย่างไรต้องกราบขอโทษด้วย
ครับ
นะครับผมก็เป็นสาเหตุเกิดจากการ
โมโหอะเนาะ
โมโหแต่ในส่วนตัวผมและครอบครัวนะครับก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าเจตนาใดๆเพราะว่า
เจตนา ทำให้แบบว่าคนอื่น
ทั้งคนรอบตัวผมนะครับก็เป็น แอล จี บี ที เยอะมากและเพื่อนเพื่อนที่ผมรักเพื่อนที่ผมสนิท
ๆใช่ เราคนในวงการ
นะเลขาผม
บันเทิงเนี่ยเยอะมากเลย
ใช่นะครับหรือว่าคนที่ผมร่วมงานตั้งแต่เด็กยันยันแก่เนี่ยนะครับ
ใช่ เราเกิดมาก็อยู่กับพี่ๆน้องๆ แอล จี บี ที คิว อยู่แล้วครับในกองถ่ายเนี่ยแหละครับเต็มไปหมดอ่ะอืม
ใช่นะครับ ใช่เราก็รักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดีแล้วทุกคนก็น่ารักกับเรามากนะครับเอ่อที่เพื่อนผมพูดไปในวันนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องจากความโมโหอันนี้ก็ต้องกราบกราบขอโทษจริงๆนะครับนะต้องกราบขอโทษจริงๆอันนี้อันนี้เรื่องแรกเลยนะครับส่วนเรื่องระหว่างคุณออนกับเรื่องของคู่กรณีเนาะนะครับก็เป็นเรื่องของความโมโหโทโสกันนั่นแหละก็ผมก็หวังว่าเขาจะจบกันได้ด้วยดีนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
ครับ อืม ครับ ว่าไปทางกฎหมายแหละ
ตัวบทกฎหมายแหละนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปเคลียร์กัน
อืมเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีนึงอืม
นะครับผม
นะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการไปท่องไปเที่ยวที่บอกปกติเขาไปด้วยกัน
นะนี่นะครับ นี่พี่พี่เมียผู้จัดบอกว่าเราก็เพศที่สามรู้สึกว่าไม่ได้เป็นการบูลลี่มันคือการด่ากันอ่านะครับผมก็ก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่เราก็ต้องน้อมน้อมรับความผิดแหละว่าเพราะเราได้พูดคำนั้นออกไปจริงๆนะครับเพื่อนเราเนี่ยพูดคำนั้นออกไปนะครับก็เลยทำให้เกิดความไม่สบายใจในเรื่องนั้นนะครับผมแต่ส่วนตัวของคุณออนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนพูดคำนั้นนะนะครับแต่เพียงว่าคุณออนอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เอ่อเป็นคนถ่ายตอนที่เพื่อนเขาพูดขึ้นมานะครับก็เลยมีความความเข้าใจผิดกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถือว่าอยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆเพื่อนๆนะครับ
นะฮะ เพื่อความสบายใจอะเนาะอืม อืม ครับ อ๋อเหรอ อืมผมไม่ได้ดู อืม อืม
แอล จี บี ที ทุกๆท่านด้วยความรักและความเคารพรวมถึงเอ่อพี่ๆที่เป็นเป็นคนไทยทุกคนแหละที่อาจจะอ่านข่าวหรือว่าดูข่าวแล้วไม่สบายใจนะครับรู้สึกขุ่นเคืองใจในผมแล้วก็ครอบครัวต้องกราบขอโทษด้วย
ครับ ครับนะเราไม่อยากให้ต้องไปลามถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนอื่นๆทั้งคุณแม่หรือว่าดาว
แล้วก็ ใช่แล้วก็อันนี้ที่สำคัญมากที่ตัดตัดสินใจมาไลฟ์ในวันนี้เลยนะก็คือผมไม่อยากให้นะครับไปไปถึงคุณแม่ผมซึ่งความสุขของคุณแม่ผมในวัยอายุเจ็ดสิบสาม
ทุกวันนี้เนอะ
เจ็ดสิบสี่เนี่ยคือการได้ไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี นะครับในการทำคลิปคลิปน่ารักน่ารักกับเพื่อนนะครับทำคลิปส่วนตัวกับครอบครัว
อือฮึ
นะครับในการลงทางทุกช่องทางโซเชียลของคุณแม่นะครับก็ต้องต้องเอ่อไม่อยากให้ไปไปเรื่องไปทำให้คุณแม่ไม่สบายใจทั้งที่คุณแม่ไม่เคยพูดอะไรกับผมเลยนะครับโทรมาแค่เป็นห่วงว่ากินข้าวหรือยังนอนหลับไหมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับผมก็นะครับต้องฝากถึงเรื่องนี้นะครับมากๆเลย
ครับ
นะครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ฝากก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวผมนั่นแหละนะครับเป็นเรื่องในอดีตแล้วก็ไม่อยากมาพูดถึงเยอะแต่ก็อยากยืนยันอีกทีว่าผมเนี่ยไม่เคยไปคดไปโกงหรือไปหลอกลวงใครนะครับให้ซื้อของในราคาเกินจริงเพราะนะเรื่องการซื้อรถเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้ราคารถนะครับผมไม่ได้ขายรถเอ่อบอกว่าจะลดราคา สามแสน ไปขายล้านสามมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะนะครับอ่ะ
ครับถามมาเรื่องผับหรือโฮสอีกทีอ่ะเคลียร์นี้ด้วยอีกเหมือนกัน
อ่ะ อ่าส่วนส่วนส่วนที่ไปเที่ยวนะครับนะถ้าไปดูในเช็คอินของคู่กรณีคู่กรณีก็เช็คอินที่ที่ที่ห้างหนึ่งย่านทองหล่อเป็นห้างเกาหลี
อืม
นะครับที่นั่นเนี่ยเป็นร้าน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 เกาหลีนะครับเป็นผับเกาหลี ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ host นะครับผมแต่ผมกับคุณกี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่า
ไม่ใช่ host
host ไม่ดีนะ
ไม่ใช่
คือ host ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องๆผมก็ไป
ผมก็เพิ่งไปมาเพราะว่ามีน้องที่รู้จักเนี่ยนัดให้ไปเจ่อกันนะฮะที่โฮสตรงรัชดา
อ่าใช นะครับเขาก็เป็นเขาก็ ก็น่ารักนะครับน้องๆก็น่ารักทุกคนเลย
ดูแลผมดีด้วยเหมือนกันอีก
ใช่ก็ happy ดีไม่มีปัญหาอะไรเลยจริงๆแล้ว host เนี่ยไม่ใช่ที่ที่มันไม่ดีนะครับนะครับก็คือเราก็อยากจะบอกว่าเออผมก็ไปนะครับนะก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีแต่วันนั้นเหตุที่เกิดเนี่ยไม่ได้เกิดที่ host นะครับไม่ได้เกิดที่
ไม่ได้ไปตัวเองไม่ได้ไปด้วย
host นะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ